สนับสนุนโดย K-Expert มีคนช่วยคิดชีวิตก็ดีจากธนาคารกสิกรไทย ปตท. ฮีโน่500 วิกเตอร์ขีดสุดแห่งนวัตกรรมพันแกร่งพบกับฮีโน่500 วิกเตอร์ใหม่ได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายฮีโน่ทั่วประเทศ ยางรถยนต์ดีสโตนทะยานมาแล้วทั่วโลก ท่อ PVC ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคา IBM ผู้นำนวัตกรรมธุรกิจยุคดิจิทัล
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงที่26 ตำรวจกำลังตามล่าชายผู้ต้องสงสัยที่เชื่อว่ามีปัญหาทางจิตและได้ก่อเหตุคุกคามและทำร้ายร่างกายผู้คนที่เดินผ่านไปมาบนริมถนนในกรุงเทพมหานคร และเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นประเด็นของการถกเถียงอย่างกว้างขวางในโลกโซเชียลมีเดีย นี่คือภาพของชายผู้ต้องสงสัยสวมเสื้อสีขาวแขนยาวที่ตำรวจกำลังต้องการตัว หลังเกิดเหตุทำร้ายร่างกายเช้าวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมาบนถนนลาดพร้าวใกล้ลาดพร้าวซอย 122 เขตวังทองหลางกรุงเทพมหานคร ชายคนดังกล่าวมีลักษณะคล้ายคนจรจัด ได้เดินตรงเข้าทำร้ายร่างกายชายสวมเสื้อสีเหลืองจนเกิดการต่อสู้ขึ้นท่ามกลางสายตาของผู้คนที่กำลังสัญจรไปมา ภาพวงจรปิดทำให้เห็นว่าชายผู้ต้องสงสัยคนเดียวกันได้แสดงท่าทีข่มขู่คนเดินถนนอีกคนหนึ่งในเวลาที่ห่างกันไม่มากนัก พันตำรวจเอกเชษฐาสว่างสุขผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลวังทองหลางเปิดเผยว่าผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเป็นพนักงานบริษัทรถยนต์ในละแวกนั้นและได้รับบาดเจ็บต้องเย็บถึง5เข็ม การตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าชายผู้ก่อเหตุมีชื่อว่านายธีรพงศ์ศรีลี่อายุ 32 ปีและอาจมีปัญหาทางจิต เพราะมีประวัติการรักษาตัวที่โรงพยาบาลประสาทหลายแห่งและเคยอาศัยอยู่ที่อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย ชาวบ้านย่านที่เกิดเหตุให้ข้อมูลว่าผู้ต้องสงสัยน่าจะเป็นคนสติไม่ดีและมีคนเห็นเดินไปมาในบริเวณลาดพร้าวตลาดบางกะปิและหมู่บ้านสัมมกร ขณะนี้ตำรวจได้ลงพื้นที่ดังกล่าวเพื่อตามหาตัวผู้ต้องสงสัย ชาวบ้านในพื้นที่บอกกับชั่วโมงที่26นะครับว่าเคยเห็นชายผู้ต้องสงสัยคนนี้เดินผ่านไปมาหลายครั้งและเคยเห็นการทำร้ายร่างกายผู้คนก่อนหน้านี้แล้วนะครับและบางครั้งก็มีการทำท่าทีที่เป็นลามกอนาจารต่อผู้หญิงด้วย พันตำรวจเอกเชษฐาเปิดเผยว่าเหยื่อที่ถูกทำร้ายเมื่อวันที่ 13 ตุลาคมเล่าให้ฟังว่าขณะกำลังเดินไปทำงานจู่ๆชายคนดังกล่าวก็ปรีเข้ามาชกที่มุมปาก ตอนแรกเข้าใจว่าจะมาถามทางจึงไม่ได้ระวังตัว พันตำรวจเอกเชษฐากล่าวว่าถ้ามีใครพบเห็นผู้ต้องสงสัยก็ให้แจ้งตำรวจทันทีและขอร้องอย่าพยายามทำร้ายผู้ต้องสงสัยเพราะมีการโพสต์ข้อความแสดงความโกรธแค้นในโลกโซเชียลมีเดีย
เขา
แพทย์หญิงพันพิมลวิปุลากร
ความผิดปกติเขามันอยู่ที่ตัวการทำงานของสมอง
ผู้อำนวยการสถาบันราชานุกูลและโฆษกกรมสุขภาพจิตเปิดเผยว่า
ในเรื่องการมีความคิดที่ผิดปกติไป แต่เนื่องจากความคิดที่ผิดปกติไปเนี่ยมันทำให้เขาตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อม
ปัจจุบันประเทศไทยมีผู้ป่วยโรคจิตประมาณ 500,000 คนและจำนวนนี้ประมาณ 20% หรือ 100,000 คนเป็นผู้ป่วยทางจิตที่มีอาการรุนแรง ถ้าใครคาดหวังที่จะเห็นรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมอีกก็อาจจะต้องผิดหวังนะครับเพราะวันนี้นายสมคิด จตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจยืนยันนะครับว่าจะไม่มีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมแล้ว และจากนี้ไปสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือการมีนโยบายหรือแนวทางเพื่อที่จะปฏิรูปเศรษฐกิจ
นะครับ
นายสมคิดได้กล่าวในเวทีเสวนาเกี่ยวกับอนาคตของเศรษฐกิจไทยร่วมกับทีมเศรษฐกิจว่า
ผู้เกียรติทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้สยามภาวลัยที่สยามพารากอน ขอต้อนรับเว็บไซต์บางกอกโพสต์และก็โพสต์ทูเดย์ครับผม
จากนี้ไปจะเน้นการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจให้น้อยลง
ชื่อสุขสวัสดิ์นะรับอาสามาเป็นพิธีกรกับคุณนพพรวงศ์อนันต์นะฮะ
โดยการกระตุ้นเศรษฐกิจจะมีเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้น
ผู้ช่วยบรรณาธิการครับคุณนพพรครับ
เพราะได้ทำมามากแล้ว
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เรา
ในช่วงเดือนเศษที่ผ่านมาเพื่อพยุงเศรษฐกิจไม่ให้ทรุดตัวมากกว่านี้
เลือก บรรยากาศมาเป็นโรงภาพยนตร์ขนาดใหญ่
โดยมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเหล่านี้ได้ทำโดยผ่านการช่วยเหลือรายย่อยทั้งเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยและ SME
ได้มาบอกเล่า
และจากนี้ไป
ใกล้สุดนี้นะครับจะเรียนเชิญครับท่าน
จะให้น้ำหนักกับการปฏิรูปเศรษฐกิจเป็นสำคัญ
ผมอยากจะเรียนว่าจากวันนี้เป็นต้นไป ท่านจะเห็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ น้อยลง เพราะเราเชื่อว่า สิ่งที่ออกมาในขณะนี้นั้น น่าจะ พอประคับประคองให้เศรษฐกิจของเรานั้น ผ่านพ้นในช่วงที่ยากลำบากนี้ไปได้ แต่เราก็จะไม่ประมาท การกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นจะมีก็แต่เมื่อจำเป็นเท่านั้น ไม่ใช่พวก
นายสมคิดกล่าวด้วยว่าแนวทางปฏิรูปเศรษฐกิจที่ต้องทำและรัฐบาลจะดำเนินการนั้นมี4ด้านด้วยกันคือ 1. การปรับความสมดุลการเติบโตเศรษฐกิจของประเทศที่เคยพึ่งพาการส่งออกด้วยการกระจายการพัฒนาไปสู่ภูมิภาคให้มากขึ้นเพื่อลดปัญหาความยากจน และมุ่งให้เกษตรกร 30 ล้านคนมีฐานะดีขึ้น 2. การปรับระบบการผลิตของภาคเอกชนจากที่เคยเน้นเพียงให้มีต้นทุนต่ำขยับไปสู่การใช้นวัตกรรมการเพิ่มมูลค่าการผลิตแทนระบบการรับจ้างผลิตโดยทุกหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องต้องร่วมมือกัน โดยเฉพาะกระทรวงวิทยาศาสตร์กระทรวงอุตสาหกรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และการวิจัย 3. การดูแลผู้ประกอบการผ่านระบบคลัสเตอร์หรือกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆเพื่อเน้นในกลุ่มซุปเปอร์คลัสเตอร์ที่มีศักยภาพในการพัฒนาของภาคอุตสาหกรรม 4. การพัฒนาระบบการเงินการคลังของประเทศด้วยการยกระดับตลาดทุนหรือกฎระเบียบตลาดทุนให้สอดคล้องกับทิศทางของตลาดโลก นายสมคิดยังใช้เวทีนี้เป็นโอกาสในการตอบโต้การคาดการณ์ของนักเศรษฐศาสตร์บางคนที่เชื่อว่าเศรษฐกิจของไทยนั้นจะฟื้นตัวแบบตัวยูคือต้องใช้เวลาที่นานมาก นายสมคิดแสดงความมั่นใจนะครับว่าถ้าทุกอย่างเป็นไปตามมาตรการเป็นไปตามแผนของรัฐบาล เราก็จะเห็นเศรษฐกิจของไทยนั้นฟื้นตัวแบบสัญลักษณ์ของอุปกรณ์กีฬายี่ห้อดังนี้ ท่านผู้ชมครับถ้าจำได้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแสดงความจริงจังในการที่จะปราบปรามสถานบันเทิงที่เปิดเกินเวลาหรือว่าเปิดประตูต้อนรับเยาวชนหรือคนที่อายุไม่ถึง ถึงขั้นใช้มาตรา 44 เลยนะครับแต่ดูเหมือนว่านโยบายนี้ก็ยังถูกท้าทายมาอย่างต่อเนื่อง
ครับคุณเทพชัยครับแปลว่ามีผู้ประกอบการบางรายนะครับที่เห็นกับผลประโยชน์มากกว่าที่จะกลัวความผิด เพราะล่าสุดมีการเข้าไปตรวจค้นสถานประกอบการที่บางละมุงจังหวัดชลบุรี ปรากฏว่ามีเยาวชนอายุไม่ถึงเกณฑ์เกือบ100 ราย มีการตรวจพบสารเสพติดและค้นเจอยาเสพติดด้วยครับ สถานบันเทิงแห่งนี้ชื่อว่ารูท 99 อยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี จากการตรวจสอบครับมีวัยรุ่นอายุไม่ถึง 20 ปีเกือบ100 คน วัยรุ่นชายหญิงร่วมร้อยนี้ก็ถูกนำตัวไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด หลังจากที่นายอำเภอบางละมุงนำเจ้าหน้าที่ปกครองและตำรวจเข้าไปตรวจสถานบันเทิงตอนตี 4 หลังจากมีข่าวสะพัดเลยนะครับว่า สถานที่แห่งนี้จัดปาร์ตี้กันทุกคืนวันพุธโดยเปิดให้เยาวชนเข้าไปใช้บริการด้วย พอไปตรวจสอบวัยรุ่นครับปรากฏว่ามีสารเสพติดในร่างกายถึง 24 คน มีการตรวจพบยาเค 1 ซอง ยาไอซ์ 1 ซอง แต่ว่ายาเหล่านี้ถูกทิ้งไว้ตามมุมของร้าน จากการตรวจสอบเบื้องต้น สถานบันเทิงแห่งนี้ไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการ ไม่มีใบอนุญาตจำหน่ายสุรา เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อกล่าวหา คนที่รับเป็นเจ้าของคือนายกิติพงศ์มีบุญมากทั้งหมด 6 ข้อกล่าวหา คือไม่มีใบอนุญาตเปิดสถานบริการ จำหน่ายสุราเกินเวลาที่กฎหมายกำหนด จำหน่ายสุราให้เยาวชน ปล่อยปละละเลย เยาวชนอายุต่ำกว่ากฎหมายกำหนดเข้าใช้บริการ และสั่งปิดสถานบันเทิงนี้ 5 ปี ในอำเภอบางละมุง ชาคอนกัญจนวัตตะ บอกว่าเรียกผู้ปกครองเด็กมาคุยแล้วครับ แต่จะไม่มีการดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่นทั้งหมด สำหรับเด็กวัยรุ่นบางคนครับอายุเพียงแค่ 14 ปีเท่านั้น แต่ก็ไปใช้บริการสถานบันเทิงแห่งนี้ เด็กคนนี้บอกกับผู้สื่อข่าวว่ามาเที่ยวเป็นครั้งแรก และก็ยอมรับว่าจ่ายเงินค่าเข้าใช้บริการให้กับพนักงานร้าน 100 บาท ไม่ใช่แค่ที่บางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับทีมงานของชั่วโมงที่26ไปสำรวจสถานประกอบการที่อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยว่าถ้ามีเยาวชนที่อายุไม่ถึงเกณฑ์ต้องการจะเข้าไปในสถานบันเทิง จะสามารถเข้าไปได้หรือไม่จะมีการตรวจสอบที่เข้มงวดมากแค่ไหน
ร้านเหล้าใกล้มหาวิทยาลัยย่านรังสิตหลายร้านยังคงปิดเงียบหลังทหารตำรวจนำกำลังตรวจค้นอย่างจริงจัง เพราะพบว่าปล่อยให้เด็กอายุต่ำกว่า 20 ปีเข้าใช้บริการ ไม่มีใบอนุญาตเปิดเป็นสถานบริการและเปิดเกินเวลาที่กฎหมายกำหนด ส่วนร้านที่ยังเปิดให้บริการในย่านนี้มีการเข้มงวดมากขึ้น
เข้าไม่ได้ครับ
เข้าไม่ได้เลยเหรอคะ
2 ปีครับ
ไม่ได้เลยเหรอคะ
มัน2 ปีครับ ถ้าเจ้าหน้าที่มามันร้านโดนปิดนะครับ
สักนิดก็ไม่ได้เลยเหรอคะ
เขาไม่อนุญาตนะครับต้องไปคุยกับทางมอกับทางเจ้าหน้าที่ครับ
โอ้ แบบเข้มงวดขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่อยาก จะให้เข้าแต่แบบ เวลามีปัญหามามันสั่งปิดเลย
เขาสั่งปิดนะ
แล้วแถวนี้เขาอย่างนี้หมดเลยป่ะเนี่ยพี่
แถวนี้ตอนนี้ถ้าเป็น
ถ้าอยากนั่งร้านฝั่งนู้นนั่งได้เขาไม่สมบัติ
ร้านไหนร้านอะไรคะร้านอะไรคะ
ที่มีไฟเราฝั่งตรงข้ามอะครับ เขาก็มีเบียร์ขาย มีอาหาร ต้องขอโทษทีครับ
ไม่ได้เลยใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับ
ทางนั่นแหละค่ะ
เจ้ากี่คนเนี่ย
วันนี้อยู่ที่18จริงวันนี้18เรา20แล้วอ่ะ ที่มา มาเลี้ยงน้องอ่ะ
คือช่วงนี้ร้านมันเคร่งอ่ะ ทหารมันคุมอ่ะเขา29ยังไม่ได้เลยอ่ะ ยังไงเดี๋ยวลองเพราะว่าผมเป็นแค่เด็กเสิร์ฟไงผมไปขอการแล้วเขายัง บอกว่า ไม่ได้เลยคุยอากาศให้อ่ะเผื่อเข้าด้านหลังได้
มาตรการจัดระเบียบร้านเหล้าและสถานบันเทิงที่อยู่ในละแวกใกล้กับมหาวิทยาลัยเมื่อช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี้ยังคงส่งผลต่อเนื่องให้ส่วนใหญ่นั้นมีการเข้มงวด คัดกรองบุคคลที่อายุต่ำกว่า 20 ปีไม่ให้เข้าไปภายในร้านนะครับแต่เมื่อเราลงพื้นที่มาสำรวจร้านที่อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับก็ยังคงพบว่า สามารถให้บุคคลที่อายุต่ำกว่า 20 ปีนั้นเข้าไปนั่งภายในร้านได้ครับ
มันมีโปรถามด้วยนะเป็นกฎไหมผู้หญิงกินได้อร่อยนะ
ร้านเหล้าร้านนี้แม้จะมีการตรวจบัตรประชาชนก่อนเข้าร้านแต่สุดท้ายกลับยอมให้เด็กอายุต่ำกว่า 20 ปีเข้าไปใช้บริการ ที่สำคัญร้านแห่งนี้อยู่ถัดมาจากสถานศึกษาเพียงแค่ไม่กี่กิโลเมตร เราเดินทางต่อไปยังร้านเหล้าและสถานบันเทิงย่านถนนเกษตรนวมินทร์ พบว่าร้านแห่งนี้ให้เด็กอายุต่ำกว่า 20 ปีเข้าไปนั่งภายในร้าน และไม่มีแม้การขอตรวจบัตรประชาชน ภายในร้านมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่น่าสนใจคือหลายคนกำลังดูดปารากุเมื่อสอบถามพนักงานร้านได้คำตอบว่าทางร้านแอบขายให้กับลูกค้าจริงซึ่งจะวางเครื่องดูดปารากุไว้บนเก้าอี้ให้ลับตาตำรวจ
มันมีบารากูขายป่ะได้กินบารากู มีใช่ไหมคะ แล้ว
การให้เด็กอายุต่ำกว่า 20 ปีเข้าใช้บริการร้านเหล้าตอกย้ำให้เห็นถึงการฝ่าฝืนกฎหมายที่สำคัญเมื่อวุฒิภาวะไม่เพียงพอบวกกับฤทธิ์ของแอลกอฮอล์อาจเกิดเหตุรุนแรงตามมา
ผมว่ามันก็ไม่แปลกนะครับผมเจอเด็กอายุต่ำกว่า20มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของวัยรุ่นทั่วไปอยู่แล้วครับในการเข้าร้านเหล้าครับ
ของผมถ้า เกิน18แต่ไม่ถึง20ก็ อนุโลมได้ครับ
ก็แบบปกติแล้วผมว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรในการที่เด็กอายุต่ำกว่า20สักกลุ่มหนึ่งหรือคนหลายคนอยากจะมาเที่ยวอยากจะมากินเหล้ากับเพื่อนฝูง ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่อายุต่ำกว่าเคยต่ำกว่าอายุ20แต่ผมก็ไม่ได้ห้าวอะไรคนอายุ25ห้าวก็มีคนอายุ30ห้าวก็มีอายุไม่เกี่ยวครับมันอยู่ที่คนมากกว่าครับ
ยังไม่ถึงเวลาที่ว่าเขาควรจะเที่ยวทีอ่ะเขายังไม่บรรลุนิติภาวะเขาเมาแล้วเขาแบบเขาควบคุมตัวเองไม่ได้อะไรแบบนี้อุ้ยเห็นบ่อยมากเลยก็แบบเด็กพวกนี้เขาจะแบบอารมณ์แบบเสียงดังแบบโอ้ยนู่นนี่นั่นเหมือนเขาแบบตื่นเต้นสิ่งใหม่ๆแล้วแบบเขาจะแบบเมาเละเทะเขาแบบเขาขี่รถมาเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบรู้สึกว่าแบบอุบัติเหตุมันแบบเกิดขึ้นง่ายกว่าแบบคนที่แบบบรรลุนิติภาวะแล้วพี่
ตลอก็รู้เรื่องน้อย
โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันว่ายังคงเดินหน้าเอาผิดกับส้ถานบันเทิงที่ทำผิดจริงและพร้อมสั่งปิดทันทีไม่มีข้อยกเว้น
เพราะ ตลอก็จะรอเราก็ได
5 ปีหากไม่ปฏิบัติตามมาตรการของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
คดีรื้อบาเบียที่ซอยสุขุมวิท 10 ที่เคยเป็นข่าวครึกโครม ยืดเยื้อมา 12 ปีแล้วครับตั้งแต่ปี 2546 วันนี้มีการนัดอ่านคำพิพากษาของศาลฎีกาแต่ปรากฏว่าก็ต้องยืดออกไปอีกเป็นปีหน้า 28 มกราคม 2559 เพราะว่าจำเลยคนสำคัญชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ยอมรับสารภาพและขอให้ศาลลงโทษสถานเบา บ่าย 2:30 วันนี้ ศาลเลื่อนฟังคำพิพากษาศาลฎีกาออกไปครับเพราะว่านายชูวิทย์จำเลยที่ 129 ได้ยื่นคำร้องขอถอนคำให้การเดิม จากเดิมคุณชูวิทย์เคยให้การปฏิเสธแต่ขอเปลี่ยนคำให้การใหม่ยอมรับสารภาพตามที่ถูกฟ้อง และก็ขอให้ศาลลงโทษสถานเบาและรอการลงโทษจำคุกต่อศาลชั้นต้น
สิ่งต่างๆที่ผมทำไป ก็กระทำไปด้วยความอึดอัด ในสถานะของนักธุรกิจคนหนึ่งในขณะนั้น ผมอยากให้ประชาชน ทั่วไปได้ดูผมเป็นตัวอย่าง ว่าการต่อสู้ทางกฎหมาย ท้ายสุดแล้ว สู้อะไรกับพูดความจริงไม่ได้ ผมตรึกตรองดู เรื่องนี้อยู่ไม่กี่วัน แล้วผมคิดว่าการพูดความจริง อย่างน้อย ท้ายที่สุด ผมคงมีจิตใจที่สบายใจขึ้น
คุณชูวิทย์บอกว่าค่าเสียหาย ได้ใช้ไปแล้วร่วม100 ล้านบาทด้วยกัน หลังจากนี้ก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเหมือนกันเพียงแต่ขอให้ศาลลงโทษสถานเบา ที่ดินแปลงที่มีปัญหาครับคุณชูวิทย์บอกว่าซื้อมา500 ล้านบาทธนาคารก็รับปากว่าเดี๋ยวจะไล่ที่ให้ แต่ด้วยความที่คุณชูวิทย์เป็นนักธุรกิจแล้วคุณชูวิทย์บอกว่าด้วยความโง่เขลาเบาปัญญาและความบีบคั้น ก็เลยทำการไปก็คือไปไล่รื้อบาเบีย คดีนี้เกิดขึ้นเช้ามืด 26 มกราคม 2546 ครับ มีชายฉกรรจ์กว่า 130 คนเข้าไปรื้อบาเบีย 60 ร้านที่ซอยสุขุมวิท 10 ตอนนั้นก็เป็นข่าวครึกโครมมากสังคมก็ให้ความสนใจ หลักๆแล้วคนที่สำคัญของคดีนี้คือชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์หัวหน้าพรรครักประเทศไทย คุณชูวิทย์เป็นคนสั่งให้รื้อโดยบอกว่าตัวเองเป็นเจ้าของที่ดินไม่อยากรอการฟ้องร้องขับไล่เพราะว่าจะล่าช้า ก็เลยให้ปฏิบัติการรื้อบาเบียทันที วันนี้ครับศาลฎีกาเลื่อนอ่านคำพิพากษาคดีรื้อบาเบีย ที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญากรุงเทพใต้และผู้ค้ารวม 44 ราย ร่วมกันเป็นโจทยื่นฟ้องนายชูวิทย์และพวกรวม 130 คน ฐานทำให้เสียทรัพย์บุกรุกในเวลากลางคืน กักขังหน่วงเหนี่ยวข่มขืนใจให้บุคคลปราศจากเสรีภาพ แต่ว่าต้องเลื่อนไปเพราะว่านายชูวิทย์รับสารภาพก่อนที่ศาลจะอ่านคำพิพากษา คดีนี้มีมุมมองความเห็นส่วนตัวครับจากปรเมศวร์ อินทรชุมนุมรองอธิบดีอัยการสำนักคดีอาญาสำนักงานอัยการสูงสุด
คือไอ้คำให้การคำของคุณชูวิทย์เนี่ยอาจจะยื่นคำร้องด้วยผมมองอย่างนี้นะว่าจำเลยเนี่ยคุณชูวิทย์อาจจะยื่นคำร้องว่าขอเหตุบรรเทาโทษขอให้ศาลชั้นต้นเนี่ยส่งให้ศาลฎีกาทบทวน แต่มันพูดอย่างนี้มันก็พูดยากนะเหมือนคุณชูวิทย์รู้คำพิพากษาเนี่ยไม่ได้ที่ศาลฎีกาใครจะไปรู้คำพิพากษาก่อนมันก็เป็นไปไม่ได้ แต่อาจจะร้องขอต่อศาลให้ขอให้ศาลฎีกาช่วยพิจารณาเรื่องเหตุอื่นแล้วมันอาจจะมีข่าวแบบว่าคุณชูวิทย์รับสารภาพถ้าเป็นเพราะเหตุอื่นที่ จำเลยร้องขอให้ศาลชั้นต้นเนี่ยขอศาลฎีกาทบทวนอีกครั้งหนึ่งหรือมีเหตุเพิ่มเติมที่ให้ศาลฎีกาช่วย เนี่ยถ้ากรณีอย่างนี้ก็อาจจะทำได้แต่บอกว่าไปให้การกลับคำให้การเนี่ยพูดถึงว่ากลับคำให้การเนี่ยไม่ใช่แต่จะร้องขอเป็นกรณีพิเศษว่าขอให้พิจารณาเรื่องอะไรเพิ่มเติมก็ทำได้แต่ว่าละถอนคำให้การมันไม่ถอนแล้วครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นมา 12 ปีแล้วนะครับและกำลังจะเข้าสู่ปีที่ 13 แต่ว่า 28 มกราคมนี้คงจะได้รู้กันชัดเจนสักทีว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับมาตรการลงโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
ครับเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาประเทศไทยได้รับใบเหลืองจากสหภาพยุโรปหรือ EU เพราะว่ามีปัญหาเรื่องการทำประมงที่ผิดกฎหมาย การทำประมงที่ทำลายระบบนิเวศทางทะเล ประเทศไทยมีเวลา 6 เดือนในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ 6 เดือนผ่านไปแล้วและขณะนี้ก็มีคณะที่เป็นตัวแทนของสหภาพยุโรปมาอยู่ในประเทศไทยเพื่อดูความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ คณะของ EU จะพบอะไร ติดตามได้ในช่วงหน้าครับ